สวัส อ่า สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกันกับฟาร์มหมูป่าตายายแล้วค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเกียหมู อืม กิจวัตรประจำวันยายก็คือเกียหมูเนาะค่ะเนาะ นี่มื้อนี้ตาบ่อยู่ค่ะ เกียหมูผู้เดียว นี่มาให้ข้าวหมูผู้เดียวจ้า มื้อนี้ตา หมอนัดให้ไปเอายาอยู่โรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ ตาเราก็ป่วยเป็นเส้นเลือดตีบในสมอง อืม เป็นโรคอันตรายเด้ค่ะ แต่เราก็มันอยู่ บ่เฮ็ดงานบ่ขี้คร้านดอกตา อืม ถ้าตาอยู่ตาก็สิเกียหมูใหญ่เนาะค่ะเนาะ ยายก็สิเกียหมูน้อยกับแม่ลูกอ่อน ตาก็สิเกียหมูท้องกับหมูแม่พันธุ์ ที่ อ่า มีท้องกับพ่อพันธุ์ อืม พุ่นน่ะก็สิเหลียวบ่ค่อยเห็นดอกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ากล้องอยู่ไกลบ่มีคนถ่ายให้เด้ค่ะ ยายก็สิใช้ขาตั้งกล้องตั้ง ไปก็สิเกียหมูไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ อืม โอ้นไปสุดแล้วเด้อพี่น้อง อืม ข้าวหมูคุหนึ่งก็สิสุด แต่ว่าทั้งทั้งเทิงทั้งพี่บ่ทันมาเด้อค่ะก็สิมี มีอยู่คอกลายขวางอยู่คอกเดียวดอกค่ะแต่กี้มีอยู่สองคอก ก็เลยถอนมาไว้ทางพี่เบิด เพราะว่า อ่า มันอยู่ใกล้ตัวผู้มันกวนกันก็เลยย้ายหนีมา เพิ่นท้องแล้วค่ะ ก็เลยย้ายหนีมาอยู่ฝั่งพี่ อืม ก็บ่ยากดอกค่ะ สามารถเกลี่ยหมูคนเดียวได้เนาะค่ะยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงสมัยแต่กี้ก็มียี่สิบแม่ยายก็เกลี่ยผู้เดียวค่ะหมูเอาข้าวให้หมูผู้เดียวล่ะ ตาเลาบ่เฮ็ดช่วยจักเที่ยดอก หลังๆมานี่ <laughs> ยายใจร้ายเลยบ่นให้ตาก็เลยมาเฮ็ดเองเลยบัดนี้ ตาก็รับภาระหนักกว่ายายเลยบัดนี้ อืม แต่กี้ยายเฮ็ดผู้เดียวเนาะค่ะสี่แม่ห้าแม่หกแม่ก็เฮ็ดผู้เดียวมาแล้วฮอดยี่สิบแม่ก็ยังเฮ็ดผู้เดียวอยู่แหมค่ะก็เลยเมื่อยเนาะ เลยบ่นให้ตาว่าตาบ่ช่วยบัดนี้เลาก็ช่วยแล้วล่ะ บัดนี้เลาก็เลยเฮ็ด หมูใหญ่ทั้งเบิดให้ยายรับภาระแต่หมูน้อยกับหมูแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนที่คลอดใหม่เด้ค่ะ แม่ลูกอ่อนใหญ่ก็บ่บ่ได้บ่นี่ ที่ลูกใหญ่แล้วใกล้สิปิดคอกแล้วก็ ให้กินนำหมู่อาหารนำหมู่แต่ออกใหม่ใหม่ ฮอดสิบมื้อค่ะ เลี้ยง เลี้ยงซาหมูน้อยไปอยู่สิบมื้อ ก็จั่งค่อยสิเปลี่ยนให้กินอาหารไปนำหมู่เขา แล้วก็เปิดคอกให้ลูกเพิ่นออกมา เปิดคอกลูกออกมาเที่ยว พอลูกเพิ่นได้สี่สิบห้ามื้อปิดคอกเพิ่นบ่ให้เข้าหาแม่อีกเด้อค่ะบัดนี้ <laughs> มีหลายจังหวะได้เลี้ยงหมู ตอนออกใหม่ๆก็ให้แม่เพิ่นเอาหัวอาหารหมูน้อยเด้อค่ะ ให้หัวอาหารหมูน้อยสองกำ สองกำมือ ใส่ในข้าวต้ม ใส่ในห้ำ แต่ห้ำก็อย่าใส่หลาย ใส่ห้ำที่ให้หมูน้อยล่ะค่ะ ห้ำรวม ห้ำก็บ่ได้อ่อนแรงแหมค่ะ ห้ำรวม ใส่ห้ำรวมคนให้กิน อืม แบบว่าตักข้าวต้มสองถ้วย ห้ำสองถ้วย หัวอาหารสองกำ คนๆให้กินส่ำนั้นพอ ถ้วยแกงเฮานี่ล่ะค่ะ เพราะว่า อ่า หมูแม่ลูกอ่อนมันบ่ได้กินหลาย อย่าให้มันกินหลาย นี่สิใช้เสียงพากย์เอาดอกค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้กันยืนส่องมึงอิหยังบุนี่ ส่องมึงหยังยาย <laughs> อืม ถ่ายคลิปบ่ได้ตาบ่อยู่ก็เลยเอาเอาตาขาตั้งกล้องตั้งเอาเนาะค่ะเนาะได้พากย์เอา <laughs> พายยามพร้อมบ่ได้เกียหมูเกียหมูก็ยังพายยามอยู่เด้อยาย เอ้ยมันเฮ็ดแต่อยากหัวเนาะเจ้า นี่นี่ก็สิพาเบิ่งนี่เด้อค่ะนี่ มันมืดไหมค่ะ ในคอกหมูมันมืดเนาะนี่ มาส่องเบิ่งอันแม่เพิ่นกินเหยื่อบัดนี้ เกลี่ยแล้วแล้วมาส่องเบิ่งแม่เพิ่นกินเหยื่อลูกก็คุมกินนมจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ นี่ มันมืด เบิ่งบ่ค่อยเห็นเนาะค่ะเนาะมันมืดอะ อ่า มันเป็นฮ่มเนาะค่ะเนาะ อืม ก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อถ้ามองบ่เห็นก็ได้ พู้น <laughs> เห็นแต่หลังหลังก็เอาล่ะ อืม เลี้ยงมันก็บ่ได้ยากอิหยังดอกค่ะ แต่ว่าวันข้างหน้ายายคิดไว้อยู่ว่าสิเซาเลี้ยงมันสิได้เซาบ่ถ้าเบิ่ง อืม มันมันมีอั่น คันมันมีปัญหาหลายหลายอย่างเข้ามาก็สิเซาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลี้ยงนี่มันม่วนอยู่ค่ะ ถ้ามันอยู่แบบปกติคือเก่าบ่มีหยังมารบกวนก็สิ นี่อยู่ อืม มันมีเรื่องภาษงภาษีภาหยังเข้ามานี่ก็โอ๊ย ก็ย้านมันบ่มีเงินเสียภาษีเนาะค่ะเนาะ มันเป็นการเลี้ยง อ่า เป็นอาชีพเสริมเล่นเล่นของชาวไร่ชาวนาเรา คันว่ามันยุ่งยากก็สิเซาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนเฮ็ดแนวใหม่ เฮ็ดแต่นากินก็ได้ดอก นอนลำอ้อยอ้อยโลดเนาะพี่น้อง <laughs> นอนลำอยู่เถียงนาอ้อยอ้อยบ่มีเวียกบ่มีงาน เลี้ยงตั๊กแตนก็หาหญ้าให้กินบ่ไหวเด้ค่ะ ตั๊กแตนก็กินหญ้าวอดวายเด้ สมัยแต่กี้ยายปลูกหญ้าไว้ พวกเลี้ยงตั๊กแตนก็ไปลักแต่หญ้ายายมาให้ตั๊กแตนกิน <laughs> ปลูกหญ้าไว้งัวตั๊กแตนก็กิน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังค่ะ พามาเบิ่งเกียหมูเนาะค่ะเนาะอืมเกียหมูน้อย พามาเกียหมูน้อย ผู้เดียว ตาบ่อยู่ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอืมมันหั้งเป็นมืดๆเนาะพี่น้องแนมบ่ค่อยเห็น อืม ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจสุคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่แวะมาเยี่ยมชมและเป็นกำลังใจให้ยายนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสำหรับ